ผู้บรรยายมิได้หยิบโยนหลักธรรมธรรมขึ้นมาเป็นเพียงถ้อยคำสวยหรู หากแต่เขาเดินเข้ามาใกล้ใจผู้ฟังด้วยไว้ภาพชีวิตประจำวันที่ทุกคนคุ้นเคย เขาชี้ให้เห็นว่า แท้จริงแล้วบุญได้ถูกจำกัดอยู่ในวัด หรือในพิธีกรรมที่ต้องใช้เครื่องบูชา หากอยู่ในทุกการกระทำเล็กน้อยที่ออกจากใจอันบริสุทธิ์ที่การปรับใช้ธรรมะจึงไม่ใช่สิ่งไกลตัว หากเป็นเรื่องที่ทุกคนทำได้ทันที เพียงแต่หลายครั้งผู้คนกลับหลงลืมและคิดว่าการทำบุญอาศัยสถานที่ใหญ่โตหรือเวลาสำคัญเท่านั้น เขาเล่าว่าหากใครกลับจากการทำงานอันเหน็ด เหนื่อยใจเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความกังวลการเลือกที่จะหยุด หลับตาหายใจเข้าออกยาวๆ แล้วบอกกับตนเองว่าขอให้ความสงบนี้แบ่งปันแก่ครอบครัว ก็ถือว่าได้สร้างบุญแล้วทันที บุญที่ไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องใช้เครื่องมือ นอกจากใจที่ปรารถนาดีจริงๆ ในช่วงเวลาสั้นๆนั้น หัวใจที่เคยหนักอึ้งกลับเบาขึ้น ได้วางภาระก้อนใหญ่ลงบนพื้น สิ่งเล็กน้อยเช่นนี้เมื่อสั่งสมทุกวัน ย่อมกลายเป็นกำบุญอันใหญ่หลวงนี้ นอกจากนี้เขายังกล่าวถึงบรรยากาศในครอบครัวว่า ทุกถ้อยคำที่ออกจากปาก หากเต็มไปด้วยความอ่อนโยนย่อมเปลี่ยนเป็นบุญโดยทันที การเลือกใช้คำพูดที่ประคองใจผู้อื่น ไปแทนตอกโยหรือตำหนิ คือการปรับใช้ธรรมะในชีวิตประจำวันได้ชัดเจนที่สุด เขายกตัวอย่างง่ายๆว่า หากสามีพังเหนื่อยยานต่างเหนื่อยล้าและอาจมีถ้อยคำกระทบกระทั่งกัน เงียบและยิ้มให้อีกฝ่ายแทนการโต้เถียง บุญย่อมเกิดขึ้นทันที เพราะความยาวสาวความยืดคือการตัดวงจรโทสะและเป็นการมอบเมตตาแก่กัน เขายกว่าปรับใช้ธรรมะในชีวิต มิได้หมายถึงการแปลงครั้งใหญ่ แต่คือการเปลี่ยนเล็กน้อยในใจ ที่ค่อยสมจนกลายเป็นพลัง เมื่อใดที่คนเราเลือกปล่อยวางความหงุดหงิดแม้เพียงไม่กี่นาที นั่นคือการฝึกใจให้เข้มแข็ง และบุญกุศลก็บังเกิดในขณะนั้นเอง เช่นเดียวกับเวลาที่ได้มองหน้าลูกน้อย ภาวนาให้ลูกมีชีวิตที่สุขสมความปรารถนาดีนั้นก็คือเมตตาภาวนา ใช้หลักธรรมอย่างแท้จริงโดยไม่ต้องท่องคัมภีร์ ผู้บรรยายยังกล่าวว่า แม้ในการกระทำเล็กๆ เช่นการแบ่งค่าให้เพื่อนร่วมงานการหยิบของตกคืนเจ้าของหรือแม้แต่การยิ้มให้คนแปลกหน้า เป็นการปรับใช้ธรรมะให้กลายเป็นบุญทั้งสิ้น เขาชี้ว่าความแตกต่างอยู่ที่เจตนาหากเจตนาบริสุทธิ์ แม้สิ่งเล็กกลายเป็นบุญใหญ่ หากเจตนาเศร้าหมอง แม้การไว้ของแพงก็อาจไร้ค่า จึงมิได้วัดจากขนาดของการกระทำ แต่จากความบริสุทธิ์แห่งใจ สิ่งสำคัญที่สุดที่เขาต้องการให้ผู้ฟังเข้าใจ คือการมองเห็นว่าทุกลมหายใจเข้าออกเป็นการภาวนาได้ และหากใจรู้ตรงออกเมตตาเมื่อใจสงบแล้วแผ่ความปรารถนาดีแก่ผู้อื่น แม้เพียงขณะเดียว ก็เป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าไปวิ่งหาพิธีรีตองใดๆ เขายกพระพุทธวจนะที่ว่าผู้ใดมีใจสงบ ผู้นั้นย่อมเข้าถึงบุญกุศลได้มาก มาย้ำเตือนให้ผู้ฟังเห็นว่า หัวใจของการทำบุญคือความสงบ ไม่ใช่จำนวนเงินหรือความยิ่งใหญ่ของพิธี การปรับใช้ธรรมะเช่นนี้ยังช่วยแก้ปัญหาในสังคม เพราะเมื่อผู้คนฝึกแผ่เมตตาและให้อภัยในชีวิตประจำวัน ความขัดแย้งก็ลดลงความรักและความเข้าใจเพิ่มขึ้น บรรยากาศที่บ้านก็ดีขึ้น เพื่อนร่วมงานก็อยู่ร่วมกันง่ายขึ้น และสังคมโดยรวมลงเขาเปรียบเปรยว่า การปล่อยเมตใจเหมือนหยดน้ำเล็กๆ ที่หล่นลงในสระกว้างแม้เล็กน้อย แต่ก็สร้างระลอกที่แผ่ขยายออกไปเรื่อย ท้ายที่สุดผู้บรรยายฝากภาพให้ผู้ฟังจำขึ้นใจว่า บุญไม่ใช่สิ่งที่ต้องออกไปหาจากภายนอก หากอยู่ที่ว่าเราเลือกจะใช้ใจอย่างไรในทุกวันการกลับมาที่ลมหายใจ การพูดอย่างอ่อนโยน การยิ้มการให้อภัยทั้งหมดนี้ คือการปรับใช้ธรรมมาอย่างแท้จริง และสู่บุญกุศล โดยไม่ต้องรอฤกษ์ยาม หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หากเพียงใจเปิดสู่ความเมตตากลับได้ทำบุญแล้วในทันที ในยามที่ผู้บรรยายเอ่ยถึง การปรับใช้ครั้งที่สอง เขาไม่ได้หยุดอยู่เพียงการปล่อยให้สงบหรือการใช้ถ้อยคำอ่อนโยนในบ้าน แต่เขายกเรื่อง การแผ่เมตตาให้อภัยขึ้นมาเป็นตัวอย่างเด่นชัด เพื่อให้ผู้ฟังตระหนักว่า บุญไม่ใช่เพียงการทำดีต่อคนที่รัก แต่คือการกล้าที่จะยื่นหัวใจไปหาคนที่เราไม่อาจชอบ หรือแม้แต่คนที่เคยทำให้เจ็บปวด เขากล่าวว่าในชีวิตจริงไม่ว่าบ้านใดหรือครอบครัวใดย่อมต้องมีรอยร้าว มีคำพูดที่แทงใจหรือเหตุการณ์ที่ฝังลึกในความทรงจำบางครั้งคนเราพยายามลืม แต่ความขุ่นกลับค้างอยู่ในใจเหมือนถ่านแดงที่คุกรุ่นเงียบๆ กัดกินงบภายในโดไม่รู้ตัว ผู้บรรยายย้ำว่า การปรับใช้ธรรมะในบทนี้ ถ่านแดงลงเสีย ไม่ใช่แบกมันต่อไป เขาบอกกับผู้ฟังว่า การให้อภัยไม่ใช่ของขวัญที่มอบให้คนอื่นเพียงฝ่ายเดียว หากคือการปลดพันธการของตนเองด้วย เขาภาคตัวอย่างว่าหากในแต่ละคืนก่อนนอน มีใครสักคนหลับตาแล้วเอ่ยในใจว่าขอให้ผู้ที่เคยทำร้ายเรา จะมีความสุขมีปัญญาและไม่ทำร้ายใครอีก คำภาวนาเล็กน้อยเช่นนี้ แม้คู่กรณีจะไม่ได้ยิน ในใจของเราก็เปลี่ยนไปทันทีจากความคับแค้นเป็นความอ่อนโยน และเมื่อใจเปลี่ยนแววตาท่าทางของเราก็เปลี่ยนผลลัพธ์ คือความสัมพันธ์รอบตัวค่อยคลี่คลายโดยไม่ต้องฝืนบังคับ ผู้บรรยายยังอธิบายว่าการอภัยไม่ได้หมายความว่าต้องลืมทุกสิ่งหรือยอมให้ผู้ทำร้ายซ้ำ เลือกไม่เก็บความเกลียดชังไว้ในใจ เพื่อให้ใจได้เป็นอิสระ เขาเปรียบเหมือนการแกะเชือกที่ผูกคอเราเองมานาน หากยังไม่ตัดเชือกนั้น เราก็เป็นฝ่ายทุกข์ต่อไป การปรับใช้ธรรมะตรงนี้จึงเป็นการกล้าที่จะวางลงแม้ใจยังมีบาดแผล แต่เมื่อวางเวรลง ใจเริ่มเยียวและหายเร็วขึ้น เขายกพระพุทธวจนะที่ว่าความโกรธไม่อาจระงับด้วยความโกรธ แต่ความระงับได้ด้วยความไม่โกรธ เพื่อย้ำว่าหลักการนี้เป็นความจริงที่ใช้ได้ทุกกาลสมัย เร่งรีบ และแข่งขันกันอย่างดุเดือด หากเราปรับใช้เพียงเรื่องเดียวคือการหัดอภัย ใจเบาขึ้นและสังคมรอบก็เปลี่ยนแปลงได้ในตอนท้ายผู้บรรยายทิ้งข้อคิดชัดเจนว่า การปรับใช้ธรรมะเป็นต้องรอให้คนอื่นเปลี่ยนตัวเขา แต่เริ่มได้ทันทีที่ใจเรา หากคืนนี้ใครเลือกที่จะหลับตาและแผ่เมตตาไปยังผู้ที่เคยบาดหมาง นั่นก็คือการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว นี่คือการคืนความสงบให้ใจเรา และยังเป็นสะพานเชื่อมไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในอนาคต เมื่อผู้บรรยายก้าวเข้าสู่บทที่สามเขาไม่ได้พูดถึงเพียงความสงบหรือการให้อภัยเหมือนก่อนหน้า แต่ย้ำถึง ธรรมธรรมดาให้เป็นการภาวนา ซึ่งเป็นหัวใจของการปรับใช้ธรรมะในชีวิตจริง เขาอธิอย่างชัดเจนว่าบุญไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นบนอาสนะภาวนาเท่านั้น หากสามารถแทรกอยู่ในทุกกิจกรรมที่เราทำ ไม่ว่าจะกินเดินทำงานหรือพักผ่อนหากมีสติและเจตนาที่ดี กิจการเป็นการปฏิบัติธรรมทันที เขายกตัวอย่างว่า ตอนเช้าเมื่อคนหนึ่งตักข้าวใส่จาน ทำด้วยใจที่หนึ่งเกษตรกรคนหุงหา หรือแม้แต่ดินฟ้าอากาศที่หล่อเลี้ยงข้าวนั้นอยู่ เม็ดก็กลายเป็นเครื่องลึกถึงบุญคุณ และการกินก็กลายเป็นการสำนึกบุญ ไม่ใช่เพียงการอิ่มท้องเท่านั้น เช่นเดียวกับการเดินไปทำงาน หากเราเดินด้วยใจรู้ว่ากำลังไปเพื่อเลี้ยงครอบครัวและตั้งใจไม่ทำร้ายใครตลอดวัน การเดินก็การเจริญเมตตา ผู้บรรยายยังเล่าถึงตัวอย่างเล็กๆที่จับต้องได้เช่น เมื่อแม่จานหากตั้งใจว่า ขอให้ความสะอาดนี้เป็นสุขแก่ผู้ที่ใช้ต่อ การจานก็กลายเป็นการอุทิศบุญ หรือเมื่อบิดากวาดบ้านด้วยความปรารถนาให้ลูกๆอยู่ในที่สะอาดสบายใจ ก็คือการภาวนาผ่านการกระทำจริง เขาย้ำว่าจุดสำคัญคือเมตการใส่และสติลงในทุกการกระทำ ไม่ว่าการกระทำนั้นเล็กเพียงใดในตอนกลางผู้บรรยายพยายามปลุกผู้ฟังให้เห็นว่าการปรับใช้เช่นนี้คือการเปลี่ยนโลกทัศน์ทั้งระบบ แทนที่จะมองว่าการปฏิบัติธรรมต้องแยกขาดออกจากชีวิตประจำวัน ชีวิตทั้งวันคือสนามภาวนาที่แท้จริงหากมีสติ เพื่อนกับร่วมงานก็กลายเป็นการฝึกฟังและฝึกอ่อนโยน หากมีเมตตา การใช้ถ้อยคำกับคนในครอบครัวก็กลายเป็นการสร้างบุญในบ้าน เขากล่าวว่าเมื่อเห็นเช่นนี้ ไม่มีช่วงเวลาใดที่เปล่าประโยชน์ เพราะทุกชั่วโมงทุกการกระทำล้วนเป็นโอกาสสั่งสมบุญ ผู้บรรยายยังชี้ให้เห็นว่าการปรับใช้ในลักษณะนี้ช่วยให้เราพ้นจากความคิดผิดๆ ที่ว่าการทำบุญต้องรอ โอกาสใหญ่เช่นเทศกาลหรือวันพระ เขากล่าวว่าหากเราทำบุญได้ทุกวันทุกชั่วโมงทำไมต้องรอวันพิเศษ คำถามนี้ผู้ฟังรู้สึกว่าชีวิตจำวันนี่เองคือของขวัญที่แท้จริง ไม่ต้องรอวาระหากใจพร้อม บุญหายใจท้ายที่สุด เขาสรุปว่าการปรับใช้บทที่สาม รู้ที่จะเปลี่ยนสิ่งเล็กน้อยในชีวิตประจำวันให้กลายเป็นการภาวนาด้วยสติเมตตา และเจตนาบริสุทธิ์ทุกกระทำจึงมีคุณค่าลึกซึ้งไม่เพียงทำให้ผู้ปฏิบัติใจสงบ แต่ผลดีต่อครอบครัวและสังคมรอบตัว เขาทิ้งท้ายด้วยภาพเปรียบว่าชีวิตทั้งชีวิตเปรียบเหมือนผืนผ้า หาถักเส้นด้ายแห่งสติและเมตตาแม้ทุกเส้นเล็ก แต่เมื่อรวมกันก็กลายผืนงามที่ปกคลุมทั้งบ้านทั้งเมือง เมื่อผู้บรรยายก้าวเข้าสู่บทที่สี่ เขาไม่หยุดเปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นการภาวนาหากแต่ย้ำไปถึง และอุปสรรคเป็นบทเรียนบุญ ซึ่งถือเป็นการปรับใช้ธรรมในระดับลึกยิ่งกว่า เขาประเด็นโดถามสะกิดใจผู้ฟังว่า เหตุใดชีวิตจึงเต็มไปด้วยเรื่องไม่สมหวังความผิดหวัง เสียหากมองด้วยใจที่ยังยึดติดทุกสิ่งก็เป็นเพียงบาดแผล แต่หากมองด้วยสายตาธรรมะ ทุกบาดแผลกับครูเป็นวัตถุดิบในการสร้างบุญและปัญญา เขาเล่าให้เห็นภาพว่า คนเราเหนื่อยล้า ความขัดแย้งในที่ทำงาน การไม่เข้าใจกันในครอบครัว หรือแม้แต่ป่วยในร่างกายสิ่งเหล่านี้คือความจริงที่ไม่มีใครหลีกหนีได้ แต่สิ่งที่ต่างคือวิธีตอบสนอง หากตอบด้วยโทสะหรือความท้อแท้ใจก็จมลึกลงไปในทุกข์ แต่หากตอบด้วยสติเมตตา ใจจะค่อยๆเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นหนทางสู่ความเข้าใจลึกซึ้ง เขาอย่างว่า เมื่อเจอคนตำหนิหรือดุด่า หากเราเลือกเงียบหายใจและบอกกับใจว่านี่คือครูสอนความอดทน คำดันย่อมไม่กลายเป็นไฟเผา แต่กลายเป็นน้ำดับโทสะ เมื่อเจ็บป่วยหากเรามองว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยง ความเจ็บกลายเป็นสัญญาณเตือนให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท แทนที่จะโกรธชะตา เรากลับใช้ชะตาเครื่องปลุกสติ นี่คือการปรับใช้ที่ทำให้ทุกสถานกลายเป็นโอกาสภาวนาในตอนกลาง ผู้บรรยายชี้ให้เห็นว่าการมองทุกข์เช่นนี้ทำให้ชีวิตไม่ติดกับความกลัว เขาเล่าถึงคนจำนวนมากที่เมื่ออุปสรรคก็มักถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่ถ้ากลับคำถามใหม่เป็น เรื่องนี้สอนอะไรฉันใจจะพลิกจากความมืดไปหาความสว่าง เขายกพุทธวจนะที่ว่าผู้เห็นทุกข์ย่อมเห็นธรรม เพื่อย้ำว่าทุกข์มิใช่สิ่งผลักไสหาย เป็นประตูที่พาเราเข้าใกล้ความจริงมากที่สุด เขายังขยายภาพให้เห็นว่า หากคนในครอบครัวเรียนรู้ที่จะมองทุกข์ด้วยสติ และเมตตาความสัมพันธ์ก็จะเปลี่ยนไป จากบ้านที่เต็มด้วยการโทษกัน กลายเป็นบ้านที่ใช้ทุกปัญหาเป็นบทเรียนร่วมกันตัวอย่างเช่น หากเกิดการเข้าใจผิดแทนที่จะถกเถียงว่าใครผิดใครถูก หากแต่หันมาถามว่า เราจะเรียนรู้อะไรจากกรรมนี้เพื่อไม่ให้เกิดซ้ำ นี่คือการปรับใช้ที่ทำให้ครอบครัวเข้มแข็งในตอนท้าย ผู้บรรยายทิ้งข้อคิดสำคัญว่า อุปสรรคไม่ใช่ศัตรู หากเป็นสนามให้เราสร้างบุญและทุกครั้งที่เราอดทน ตอบด้วยโทสะ ทุกครั้งที่เราใช้เจ็บป่วยเป็นเตือนสติ แทนการจมปลักกับความโกรธ ทุกพี่รอนการตำหนิเป็นบทเรียน ใจเราก็ได้สะสมบุญและความเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ เขาปิดด้วยประโยคสะกิดใจว่าผู้ใดเห็นทุกข์เป็นครูผู้นั้นไม่มีวันที่จะสูญเปล่า เมื่อผู้บรรยายพามาถึงบทสุดท้าย เขาตั้งใจให้ผู้ฟังเห็นชัดว่า ธรรมะมิได้มีไว้เพียงเพื่อคิดหรือฟังอย่างไพเราะ แต่เพื่อนำไปปฏิบัติจริง หากโดมเข้าใจโดยไม่ลงมือทำทุกสิ่งก็ยังเป็นเพียงความรู้ที่ไร้ผล เขาเปรียบธรรมะเหมือนเมล็ดพันธุ์หากปล่อยทิ้งไว้ในถุงแม้มีคุณค่ามหาศาลก็แต่หากนำลงดินรดน้ำดินและดูแลอย่างต่อเนื่อง เมล็ดย่อมเติบโตเป็นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาและผลหอมหวานแก่ผู้คนรอบข้าง เขาเริ่มต้นด้วยการชี้ให้ผู้เห็นความจริงว่าคนส่วนใหญ่เมื่อฟังธรรมแล้วมักเกิดแรงบันดาลใจชั่วขณะ แต่ไม่นานก็ไปสู่ชีวิตเดิมเต็มไปด้วยความเร่งรีบโกรธและความกังวล นี่คือสิ่งที่ทำให้การฟังธรรมไม่ก่อผลยั่งยืนผู้บรรยายจึงเน้นว่า หัวใจอยู่ที่การปฏิบัติซ้ำๆ จนกลายส่วนหนึ่งของชีวิต เขาให้แนวทางที่ทำได้ทันที เช่นก่อนนอนทุกคืนลองนั่งสงบใจห้านาที แผ่เมตตาให้ตนเองคอกทุกหมู่ และสรรพสัตว์หมู่เหล่าแม้เพียงห้านาที แต่หากทำต่อเนื่องใจจะค่อยๆ เปลี่ยนจากกระสับกระส่ายเป็นอ่อนโยนและมั่นคง เขายกตัวอย่างว่า งานหากมีใครพูดจาแข็งกระด้างแทนที่จะโต้กลับทันที ให้ลองหยุดหายใจหนึ่งครั้ง และต่อด้วยถ้อยคำอ่อนโยนการตอบเช่นนี้ ไม่เพียงทำให้สถานการณ์เบาลง แต่ยังสร้างบุญทันที เพราะเราเลือกตัดวงโทสะและแทนที่ด้วยเมตตา ไลบรรยายาย้ำว่าการนำธรรมไปปฏิบัติจริง ไม่ใช่เรื่องเกินกำลัง แต่คือการเลือกเล็กๆที่ทำได้ทุกวัน เขาเล่าถึงผลที่จะเกิดขึ้นหากผู้กล้าลงมือปฏิบัติจริงว่า ไหลจะเริ่มสงบขึ้นการนอนจะลึกขึ้น ในบ้านจะนุ่มนวลขึ้น และสังคมรอบตัวก็จะเปลี่ยนอย่างไม่รู้ตัวเหมือนแสงเทียนเล็กๆ จุดขึ้นหลายเล่มพร้อมกัน ก็ทำให้ทั้งห้องสว่างใส เขาเปรียบการธรรมะไปใช้เหมือนการปล่อยกลิ่นหอมของไม้แม้ดอกจะเล็ก แต่กลิ่นหอมก็บวนไปทั่ว และคนรอบข้างต่างได้รับประโยชน์โดยไม่ต้องร้องขอ ผู้บรรยายยังกล่าวเตือนว่า การนำไปปฏิบัติย่อมมีอุปสรรค เช่นความขี้เกียจความฟุ้งซ่าน หรือความรู้สึกว่าตนไม่ก้าวหน้า แต่เขาให้กำลังใจว่าสิ่งเหล่านี้คือธรรมดาของผู้เดินทางหากรู้เท่าทันและไม่ยอมแพ้ เหมือนจะเห็นผลแน่นอนเหมือนเกษตรกรที่หว่านเมล็ดแล้วยังไม่เห็นผลในวันเดียว แต่เขามั่นใจว่าหากดูแลไปย่อมได้เก็บเกี่ยวในวันข้างหน้าท้ายที่สุด เขาปิดที่ห้าด้วยถ้อยคำหนักแน่นว่าการฟังธรรมคือการเปิดประตู แต่การก้าวเดินผ่านประตูนั้น หากผู้ฟังเพียงแค่ชื่นชมความงดงามของประตูแต่ไม่ก้าวออกไป แม้ไม่อาจปรากฏ แต่เมื่อก้าวผ่านด้วยการลงมือปฏิบัติจริง โลกที่เต็มไปด้วยเมตตาความสงบ และบุญกุศลก็จะเป็นจริงในชีวิตประจำวัน เมื่อผู้บรรยายดำเนินมาถึงบทที่หก เขาไม่เพียงต้องการให้ผู้ฟังเห็นการปรับใช้ในระดับครอบครัว หรือชีวิตประจำวันแต่ขยายวงออกไปสู่ สังคมและชุมชนเขากล่าวอย่างชัดเจนว่า บุญที่แท้จริงจะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นเมื่อไม่อยู่แค่ตัวเราและคนใกล้ตัว หากแต่กระจายออกไปยังผู้คนรอบข้าง เพื่อนบ้านผู้ร่วมงานไปจนถึงชุมชนและสังคมโดยรวม นี่จึงเป็นการเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นประทีปส่องทางแก่คนรอบด้าน เขายกภาพตัวอย่างว่า หากในหมู่บ้านหนึ่งมีคนเพียงไม่กี่คนที่หมั่นรักษาศีล พูดจาอ่อนโยน มีน้ำใจแบ่งปัน ความสงบคนคนกลุ่มเล็กนั้น ก็จะค่อยสะท้อน ทอนและแพร่ไปสู่คนอื่นเอื่นเงียบๆ จนกลายเป็นบรรยากาศที่ทั้งหมู่บ้านอยู่ร่วมกันด้วยความอบอุ่น ผู้บรรยายย้ำว่าสิ่งนี้มิใช่เพียงความฝัน เพราะในหลายชุมชนที่ผู้คนหันแบ่งปันกันจริงๆ ก็เกิดความเปลี่ยนแปลงได้อย่างจับต้องได้ในตอนกลาง เขาเล่าถึงวิธีปรับใช้ที่เป็นรูปธรรม เช่นการยกมือไหว้ทักทายผู้ใหญ่ด้วยใจจริง ไม่ใช่เพียงตามมารยาท การช่วยเพื่อนบ้านเก็บของ การเสียสละเวลาสอนการบ้านให้เด็กในชุมชน หรือแต่การร่วมกันเก็บขยะในวัดและทางสาธารณะ ทุกสิ่งเหล่านี้หากด้วยใจเมตตาและไม่หวังสิ่งตอบแทน ย่อมกลายเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ เพราะนอกจากจะชำระใจของเราแล้ว ยังทำให้สังคมรอบสะอาดอบอุ่นและสงบขึ้น เขาอธิบายเพิ่มเติมว่าการปรับใช้ในระดับชุมชนยังเป็นหนทางสร้างเกราะคุ้มกันทางใจต่อปัญหาสังคมใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงความเห็นแก่ตัว หรือความแตกแยก เพราะเมื่อคนจำนวนมากเริ่มเมตตาพูดดีทำดี และให้อภัยกันได้ สังคมก็เหมือนดินที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งไม่เปิดโอกาสให้เมล็ดพันธุ์แห่งความชั่วงอกงามได้ง่ายๆ ผู้บรรยายยังชี้ว่าการปรับใช้นี้ไม่ได้ต้องการให้ทุกคนออกไปทำสิ่งใหญ่โต แต่เพียงแต่ให้เริ่มจากสิ่งเล็กที่ทำได้จริง หากแต่ละคนทำเล็กน้อยอย่างต่อเนื่องโลกภายนอกจะค่อยๆเปลี่ยนตามใจภายในเขาเปรียบว่าเหมือนน้ำฝนที่ตกทีละหยดแม้ดูเล็กน้อย แต่เมื่อรวมกันเป็นสายน้ำหล่อเลี้ยงแผ่นแผ่นดินได้ในตอนท้าย เขาทิ้งถ้อยคำหนักแน่นว่า การปรับใช้ทำระดับสังคม คือการแปลงบุญส่วนตัวให้เป็นบุญส่วนรวม เมื่อใดที่เราเลือกจะไม่คิดถึงเพียงตนเอง แต่หันไปใส่ใจคนรอบข้าง มันสังคมก็เริ่มเปลี่ยนจากที่เคยแข็งกระด้างให้กลายเป็นที่พักใจสำหรับทุกชีวิต ด้วยภาพเปรียบว่า หากใจแต่ละดวงคือแสงเทียนเล็กๆ เมื่อเทียนเหล่านั้นถูกจุดพร้อมกัน เมืองทั้งย่อมสว่างไสวได้